สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จ้ะพี่น้องค่ะวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะของวันที่ 30 เนาะก่อนจะไปชมก็จะมาสรุปของวันที่ 29 กันก่อนค่ะ1เม็ดเดียวน้องหวึงก็ให้ไปที่4เนาะแล้วก็มีตัว เผื่อพี่น้องชอบนะคะเผื่อนะคะ พิเศษบนนะคะพิเศษบนออก51แล้วก็ล่าง50น้องหวึงก็หลุดนะคะพี่น้องจ๋าไม่มีเนาะเพราะว่าน้องหวึงให้ไปที่4นะคะ ส่วนปกตินะคะปกติ87นะคะพี่น้องจ๋าหลุดเช่นกันค่ะ ส่วนปกติล่างออก46นะคะพี่น้องจ๋า46เข้าตรงๆนะคะ ปกติล่างนะคะ ส่วน VIP บนออก70นะคะพี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงให้พี่น้องเลือกก็มีนะคะเข้า7นะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้านะคะไม่มีนะคะ ส่วน VIP ล่างนะคะออก54นะคะน้องหวึงก็มีตัวกลับตัวที่น้องหวึงเน้นนะคะ45ค่ะก็เข้านะคะน้องหวึงก็ย้ำเสมอนะคะว่า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ สรุปแล้วฮานอยสูตร1เม็ดเดียวก็เข้าปกติ46ตรงๆนะคะล่างนะคะ VIP เข้า45ตัวกลับนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่30กันค่ะ วันที่30ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า วันที่30พฤษภาคม 2564นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอย สูตร1เม็ดเดียวนะคะ อ่านออกบ่คะพี่น้อง ตัวหนังสือก็บ่สวยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ นะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ มาดูนะคะว่าที่น้องบึง จะให้วันนี้คือตัวไหนนะคะ น้องบึงก็จะให้เผื่อไว้เนาะวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี9เนาะ มี4แล้วก็มี7ค่ะ แต่ว่าน้องบึงจะรูดที่9นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็รูด9นะคะ9เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี90 91 92 93 94 95นะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า เอาดูสิ เขียน96จะเขียน97พี่น้องจ๋าไปเขียน67อ่ะ97 98 99เขียนครบบ่เนาะ90 91 92 93 94 95 96 97 98 99เนาะโอเค เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า92นะคะ8แล้วก็96นะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะไว้เจอกันหน้าค่ะสวัสดีค่ะ